สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ กับโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้มีภาวะพึ่งพิงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาส่งมอบทั้งหมด เก้า หลังด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันหลังแรกเลยนะคะ เป็นบ้านของคุณลุงถนอมค่ะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ ประเภทหนึ่ง เราก็เลยมาปรับในเรื่องของห้องน้ำค่ะ หลังคาบ้านและฝาผนังบ้านค่ะ ทำให้คุณลุงนะคะได้ใช้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าห้องน้ำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ยินดีกับคุณลุงด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่หลังที่สองเลยค่ะ เป็นบ้านของคุณป้าวันเพ็ญค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เป็นผู้พิการทางการมองเห็นประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ คุณป้าอยู่คนเดียวนะคะ ทางอบจ.ก็ได้มาทำการเปลี่ยนฝาผนังบ้านให้คุณป้าใหม่ค่ะ รวมไปถึงห้องน้ำใหม่ด้วย จากที่คุณป้านะคะ ต้องได้เข้าไปขอใช้ห้องน้ำร่วมกับคุณป้าข้างบ้าน ทำให้ยากลำบากในการใช้ชีวิต ยินดีกับคุณป้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้ห้องน้ำใหม่และฝาผนังบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อย มาต่อกันที่หลังที่สามกันเลยค่ะ เป็นบ้านของคุณยายประเสริฐค่ะ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี สำหรับในเคสนี้นะคะ เราก็ได้มาปรับปรุงหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝาผนังบ้าน หลังคาบ้าน ประตูและหน้าต่าง แล้วก็ยังมีสังกะสีนะคะ ที่เป็นของบ้านเดิมค่ะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ นำไปล้อมเป็นฝาผนังห้องน้ำใหม่ให้กับคุณยายค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนได้ทั้งบ้านใหม่นะคะ ที่หนาแน่นมากกว่าเดิม แล้วก็แข็งแรงมากกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยค่ะ เรามาลุยกันต่อในบ้านหลังที่สี่เลยค่ะ เป็นบ้านของคุณยายสมนึกนะคะ อายุ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ นี่ก็เป็นเคสของผู้สูงอายุเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับบ้านของคุณยายนะคะ ก็ได้ต่อเติมในเรื่องของบันไดราวจับค่ะ ฝาผนังบ้านแล้วก็หลังคาใหม่อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีพื้นบ้านเสาแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่บนบ้านอีกด้วยนะคะ เพราะคุณยายค่ะ มีการเคลื่อนไหวลำบากค่ะ ขึ้นลงบนบ้านมาข้างล่างนะคะ ก็ลำบากเช่นเดียวกัน ก็เลยทำห้องน้ำไว้บนบ้านซะเลยค่ะ เพื่อที่จะให้คุณยายนะคะ ใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ยินดีกับคุณยายด้วยนะคะ และต่อมาในหลังที่ห้าค่ะ เป็นบ้านของคุณตายมค่ะ คุณตายมนะคะ ตอนนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้วค่ะ ในเคสนี้ก็เป็นเคสของผู้สูงอายุเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสภาพบ้านของคุณตานะคะ ในช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำขัง เพราะพื้นที่หน้าบ้านนะคะ ต่ำมาก เราก็เลยได้ทำการปรับพื้นที่หน้าบ้านให้คุณตาใหม่ค่ะ โดยการถมดินนะคะ แล้วก็เทพื้นใหม่ให้คุณตาซะเลยค่ะ ทำให้นะคะ พื้นที่หน้าบ้านของคุณตาค่ะ ไม่มีน้ำท่วมขังอีกแล้วค่ะ ยินดีกับคุณตาด้วยนะคะ และเราไปลุยกันต่อในหลังที่ หก ค่ะ เป็นบ้านของคุณตาเอื้อนค่ะ คุณตาเอื้อนนะคะ อายุ เจ็ดสิบหก ปีค่ะ เป็นเคสผู้สูงอายุเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเคสบ้านของคุณตาเอื้อนนะคะ ก็มีการปรับทั้งหลังเลยค่ะ เพราะว่าญาติๆของคุณตานะคะ เป็นช่างเองเลย ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ ก็เลยได้มาให้ญาติพี่น้องของคุณตานะคะ ช่วยเป็นแรงในการก่อสร้าง ก็เรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เรามาต่อกันหลังที่ เจ็ด ค่ะ เป็นบ้านของคุณยายณัฐพรนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิการทางด้านจิตใจประเภท สี่ ค่ะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีแฟนเป็นช่างเหมือนกันค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายแอบกระซิบบอกด้วยค่ะว่าคุณตานะคะทำเองคนเดียวทั้งหลังเลยค่ะ ก็เป็นการต่อเติมบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้าน ฝาผนังบ้านแล้วก็หน้าต่างค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับบ้านขึ้นเยอะเลยนะคะ ต้องแสดงความยินดีกับคุณยายแล้วก็คุณตาด้วยนะคะ ที่ได้บ้านหลังใหม่แล้วค่ะ เรามาต่อกันที่หลังที่ แปด กันเลยค่ะ เป็นบ้านของคุณยายสมพงษ์นะคะ คุณยายสมพงษ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วค่ะ เป็นเคสของผู้สูงอายุนะคะ และหลังนี้ค่ะก็ได้มาต่อเติมฝาผนังบ้านค่ะ หลังคาบ้านแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ทำให้ในช่วงฤดูฝนนะคะ หลังคาบ้านของคุณยายจะไม่มีน้ำรั่วอีกต่อไปแล้วค่ะ และมาลุยกันต่อในหลังสุดท้ายค่ะ หลังที่ เก้า ค่ะ เป็นบ้านของคุณลุงสันทัดค่ะ คุณลุงสันทัดอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวประเภทที่ สาม ค่ะ และบ้านของคุณลุงนะคะ เราก็ได้มาต่อเติมบ้านให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการทำฝาผนังนะคะ พื้นบ้านและหลังคาบ้านใหม่ให้คุณลุงสันทัดค่ะ เพื่อให้คุณลุงนะคะ ได้มีพื้นที่ในการใช้สอยเพิ่มมากขึ้น มีพื้นที่ในการทำกายภาพบำบัดเคลื่อนไหวได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นค่ะ และวันนี้ค่ะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับการส่งมอบบ้านค่ะ ในโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้มีภาวะพึ่งพิงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ที่กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรได้ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลและผลักดันโครงการดีๆแบบนี้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ไปด้วยกันค่ะ